สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะจะชวนทุกคนมาอัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่ ได้พาเพื่อนๆตามทำไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะนี่เป็น5ขวดนะที่เราได้ทำไปนะคะ จะให้ดูเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรอันนี้ต่ายมาเขย่าเนี่ยประมาณ 3-4 วันด้วยซ้ำนะคะ3วันมาเขย่าที3วันมาเขย่าทีนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยคือ3ขวดนี้ค่ะทุกคนริม ด้านข้าง2ขวดนี้เนี่ยยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวต่ายจะยกมาให้ดูทีละขวดโดยที่ยังไม่เขย่านะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าแต่ละขวดนั้นเป็นอย่างไร ขวดนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูที่ก้นเขา เหมือนมีตะกอนสีดำๆอะค่ะทุกคน เป็นตะกอนสีดำๆนะคะ เนี่ยทางนี้ก็ดำๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเขย่าเขาเลย เป็นตะกอนนะ สีดำๆ คือต่ายจะอธิบายให้เพื่อนๆทราบก่อนนะคะว่าการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราจะทำกี่ขวดก็ได้ แล้วในชุดนั้นมีขวดที่แดงให้เรา1ขวด นะคะแค่นั้นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะทุกคนไม่จำเป็นว่าทุกขวดจะต้องแดงนะคะให้มีแดง1ขวดเท่านี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะสำหรับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้ต่ายเขย่าแล้วน้ำเขาก็จะออกเป็นสีแบบ เทาๆขุ่นๆนะคะ ขวดนี้เนี่ยไม่ชัวร์นะอาจจะไม่เป็นให้เรานะคะ ขอมาที่ขวด ริมด้านข้างเลยแล้วกันนะคะทุกคน เหมือนกันค่ะ ขุ่นๆนะคะแต่ว่าอันนี้จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีสีน้ำตาลหรือว่า สีออกส้มๆนะคะปนด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเขย่าเลยนะคะ เนี่ยยังมีคราบนะคะถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าในกล้องเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นคราบแดงๆน้ำตาลน้ำตาลติดอยู่แต่ว่าขวดเมื่อสักครู่นี้ไม่มีเลย โอกาสที่จะได้อยู่นะคะขวดนี้ยังมีโอกาสนะแต่เราก็ต้องลองดู เปิดฝาค่ะ ก็ปิดคืนไม่ต้องปิดแน่นนะคะคือเปิดฝาแล้วก็หมุนปิดเฉยๆนะคะไม่ต้องแบบหมุนถึงกับว่าแน่นมากนะเรามาดูขวดนี้กันค่ะทุกคนการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดมากๆขวดนี้นะคะเป็นสีแบบ แดงอมน้ำตาลเลยนะคะ แดงอมน้ำตาลไม่ใช่ชมพูนะ เรามาดูก้นขวดเขาค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ที่ก้นเขา นี่ที่ก้นเขาก็จะมีสีเทาก็มีนะคะ สีน้ำตาลก็มีตัวเปลือกไข่นะคะ นี่สีเทา เป็นตะกอนนะคะ มีนะ เอาละค่ะ เราเขย่าเลยนะคะ เขย่าแล้วก็ยังคงสีเดิมไว้นะคะ ก็คือ ออกแบบแดงอมน้ำตาลนะ ขวดนี้จะเปลี่ยนสีให้เราแน่นอนนะคะทุกคน เปิดฝา สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดคืนค่ะ นี่ค่ะ นี่พอวางอย่างเงี้ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าสีเขาแตกต่างกันมาก ขวดนี้นะคะ อมชมพู อ่อนๆนะคะ อมน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เราจะยกมาเบาๆ ขอดูที่ก้นขวดเขาก่อนว่าเป็นยังไง ก้นขวดเขานะคะ มีสีแดงเห็นได้ชัดเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆ เห็นได้ชัดเลย ปนกับตะกอนสีเทาๆค่ะ นี่ตะกอนสีเทาๆนะคะ แบบนี้ แต่ว่าน้ำด้านบนเขาเนี่ยดูแบบมีความแบบอมชมพู นะคะ สวยงามนะ เราจะเขย่าเลยค่ะ พอเขย่าแล้วนะคะ ที่ก้นเขาเห็นชัดเจนเลย ว่ามีคราบแดงของการถ่ายของจุลินทรีย์เกิดขึ้นนะคะ เขย่าให้นานหน่อยนะคะทุกคน พอเขย่าแล้วเราก็เปิดฝานะคะ เปิดฝาเขาเพื่อคลายแก๊ส เปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ปิดค่ะ ตั้งไว้ก็ยังเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะของสีอยู่เนาะ ขวดนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ เพื่อนๆมองเห็นเป็นสีอะไรเอ่ย เขียวเนาะ เนี่ยค่ะ แต่อยากได้สีเขียวนะคะ หลังๆมาเวลาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้สีเขียวเลย วันนี้เนี่ยได้นะ น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวยกมาเบาๆก่อน เดี๋ยวเรามาดูที่ก้นเขาก่อน ก้นเขาเป็นสีแดงค่ะ ทุกคน แดงชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยก้นแดงทั้งหมดเลย แทบจะไม่มีสีเทานะคะ ตะกอนตรงนี้มีเทาปนกับแดง เห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่ตะกอนแดงนะ ตะกอนเทามีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ตะกอน ขึ้นไปด้านบนตรงนี้แดงหมดเลยนะคะ ก้นเนี่ยชัดเลย แดง พอเราคว่ำแบบนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่คือ เริ่มแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแล้วนะคะ เราเขย่าเขาค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้สีเขียวไหมนะคะ หรือว่าจะให้เป็นสีแดงไม่แน่ใจนะ คือใจต่ายอยากได้สีเขียวสักขวดนึง แล้วก็อยากได้สีแดงสักขวดนึงอย่างเงี้ยนะคะ เขย่าเขานานๆหน่อยนะคะ ทำไมต้องเขย่า เขย่าเพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้จุลินทรีย์ได้ทำงานค่ะทุกคน นี่นะคะ พอเขย่าไปสีเขาก็ยังมีความเขียวให้เราเห็นอยู่นะ มีความอมเขียวอมน้ำตาลนะคะ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยทุกคน ลืมเปิดฝานะคะ ขออภัย เปิดฝาเขาก่อนนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาเขียวอมน้ำตาลเนาะ ปิดฝาแล้วก็วางไว้ที่เดิม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนสีไปมาไปมาได้นะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็นสีเขียวตลอดไปเท่านั้นนะคะ ต่ายทำมาหลายครั้งแล้ว สมมติว่าชุดที่ต่ายทำเนี่ยได้แดงอมน้ำตาลทั้งหมดเลย พอต่ายทิ้งระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เขาเปลี่ยนสีค่ะ ก็จะมีบางขวดเปลี่ยนเป็นสีเขียวบ้าง เปลี่ยนเป็นแบบสีน้ำตาลเข้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นสีมันไม่ได้แบบฟิกตายตัวตลอดนะคะ นี่ก็คือการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพร้อมกับมาอัปเดตให้ชมกันค่ะว่าที่เราทำกันไปทั้งหมด 5 ขวด มีวิวัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามส่งคำถามมาได้เลยนะคะ พิมพ์คำถามมาได้เลยเดี๋ยวต่ายจะมาตอบให้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ